วันอาทิตย์สีแดงมันแยงตาบังคับถอน ไม่ต้องคิดเองให้ปวดกระบาลพ่อเบนจัดมาให้แล้วสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ทุกท่านครับแล้วก็สวัสดี FC จากสปป.ลาวกันด้วยครับกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยครับกับวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 วันอาทิตย์บังคับถอนสำหรับทัศนฟุตบอลเมื่อวานนี้ในหน้าช่องที่เบนได้วาดวางไว้ให้4คู่เน้นจัดหนักในหน้าช่องพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็ต้องบอกคำเดียวครับว่าขมปีกันสุดๆเลยครับ4คู่สรุปให้กันก่อนเลยครับหอมหวาน1ขมปี2และก็ยกหยวน1ครับคู่ที่หอมหวานจะเป็นทางไบรตันแอนด์โฮฟส่วนคู่ที่ยกหยวนจะเป็นไบรตันและ2คู่ที่แม่งโคตรอันตรายและขมปีสุดๆจะเป็นบอร์นมัธและก็อาร์เซนอลครับผลงานและทัศนฟุตบอลที่ได้วาดวางไว้ให้ในหน้าช่องอาจจะไม่เป็นตามบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์และอาจจะขาดทุนไปนิดหน่อยก็ต้องขอโทษกราบขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านที่ตามกันไปด้วยแต่ในหมู่บ้านครับทีมงานเทพบอลบวกกับแนวทางที่เบนได้วาดวางไว้ให้ผลงานและผลประกอบการก็ยังดีอยู่ในทิศทางที่บวกอย่างของเบนเมื่อวานนี้ใครที่ได้ตามบอลออสไปใครที่ตามชุดคอลเลกชันสายเจลีกไปก็น่าจะหวานชื่นลื่นอุลาและก็บวกด้วยตัวขนมหวานทานง่าย 10K ที่มาตามนัด1ตัวอย่างไบรตันแอนด์โฮปและยังไม่หมดแค่นั้นครับในทีมงานเทพบอลที่เบนได้ทีมงานเทพบอลที่ได้วาดวางไว้ให้ตัวเน้นการันตีบวกกับชุดอัลบั้ม3ผลงานยังอยู่ในทิศทางที่บวกก็ดีอกดีใจกับสมาชิก FC ทุกท่านที่อยู่ในบ้านเทพบอลกันด้วยครับนี่แหละครับผลงานในบ้านก็ยังดีและอยู่ในทิศทางที่บวกสำหรับท่านใดที่ยังไม่เปิดอกเปิดใจยังไม่ได้ก้าวขาเข้ามาอยู่ในครอบครัวหวานเจี๊ยบเทพบอลของเบนก็เปิดใจและตามเข้ามาได้ครับจิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนเสียสละเสียเวลานิดนึงครับอ่านคำอธิบายอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ FC สมาชิกทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จเปิดใจแล้วตามเข้ามาครับคำว่าเปิดใจพี่ๆ FC สมาชิกทุกท่านจะไม่เสียใจไม่เสียดายในการมาทำความรู้จักกับเบนเทพบอลและในการเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเบนเทพบอลและสิ่งสำคัญเลยครับเปิดใจเข้ามาไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะประชาสัมพันธ์ครับสปอนเซอร์ใหญ่สปอนเซอร์หลักเบนการันตีให้ 100% ครับอยู่ที่อื่นไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงไม่มั่นคงมาอยู่ที่เดียวกันครับการันตีโดยเบนเทพบอลเองครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับวันนี้ในหน้าช่องวันอาทิตย์สีแดงมันแยงตา วันอาทิตย์บังคับถอน คัดสรรและคิดวิเคราะห์มาให้เน้นๆเหมือนเช่นเคย 4 คู่ ไม่ต้องคิดเองให้มันปวดกระบาล เพราะเบนจัดมาให้แล้วยังย้ำกันอีกเช่นเคยครับ แนะนำให้แยกเน้นแยกเต็งการันตีผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่บวก ทัศนฟุตบอลดีๆ เหตุผลฟุตบอลดีๆ ข้อมูลฟุตบอลดีๆ คลิปนี้มีคำตอบ เสิร์ฟและลุยกันตอนคู่แรกครับบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้ครับคิกออฟเวลา 23:30 น.อยู่ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงลิเวอร์พูลสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลตัวเองจะเปิดบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยถ้ามองกันถึงผลงานและฟอร์มการเล่นณช่วงเวลานี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทางลิเวอร์พูลที่ดูโดดเด่นกว่าแต่ถ้าวัดกันด้วยสภาพร่างกายเบนยังมองว่าซิตี้ณปัจจุบันดีกว่าเยอะครับเพราะว่าในช่วง 4-5 นัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์สล็อตค่อนข้างที่จะกุมศึกหนักมาพอประมาณนัดล่าสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษในกลางสัปดาห์ก็บุกไปเสมอเอเวอร์ตันมา2-2 ผลงานลิเวอร์พูล5เกมหลังสุดรวมทุกรายการเป็นการชนะ3เกมเสมอ1เกมและก็แพ้ไป1เกมผลงานยังอยู่ในทิศทางที่ดีส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับภายใต้การนำทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านัดล่าสุดครับเพิ่งพ่ายให้กับเรอัลมาดริดและก็ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปโดยภาพรวมแล้วนะครับ head to head ที่เจอกันศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะยังเป็น2ทีมที่คู่ขี้สูสียังเป็นไม้เบื่อไม้เมากันยังเป็นลิ้นกับฟันและสู้ฟันกันอย่างดุเดือดทุกฤดูกาลและทุกๆปีวันนี้มาเจอกันในนัดที่2ฤดูกาลนี้เพราะ head to head นัดแรกที่เจอกันลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์เปิดบ้านชนะมา2-0 วันนี้เชื่อว่าซิตี้จะมาล้างแค้นได้เชียร์ซิตี้ไปเถอะครับในบ้านวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยการันตีความสดชื่นลุยกันต่อในคู่ต่อมาครับขอโฟกัสไปที่ลาลิก้าสเปนครับที่สนามซานติโกเบนาเบวครับเรอัลมาดริดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิโรนาสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เรอัลมาดริดครับวันนี้จะเปิดบ้านถล่มจิโรนาได้อย่างแน่นอนครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ณปัจจุบันในการลุ้นแชมป์ลาลิก้าสเปนค่อนข้างที่จะดุเดือดมากครับหลังจาก2ทีมในหัวตารางอย่างบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนที่ผ่านมาพากันเก็บ3แต้มได้ทั้ง2ทีมแล้วก็ถีบเรอัลมาดริดหล่นมาอยู่ในลำดับที่3วันนี้ถ้าวัดกันด้วยแรงจูงใจ ขวัญกำลังใจแล้วมาดริดวันนี้ต้องบังคับตัวเองเก็บ3แต้มให้ได้เพื่อที่จะกลับไปอยู่จ่าฝูงอีกเช่นเคยโดยแล้ววันนี้แนวต้านโจทย์ที่เปิดมาเจอกับจิโรนาแล้วครับศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่นเป็นทางเลอัลมาดริดที่ดูดีกว่า head to head ที่เจอกันเลอัลมาดริดก็ขี่จิโรนาแบบยับยับเพราะนัดแรกที่เจอกันในบ้านจิโรนาเลอัลมาดริดบุกไปตบถึงถิ่น3-0 ผลงาน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการเลอัลมาดริดก็ไม่แพ้ใครมาเลยเกมนัดล่าสุดเพิ่งโชว์ฟอร์มแก่งโชว์ฟอร์มเด็ดในบ้านตัวเองอัดแมนซิตี้ไปถึง3-1 วันนี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะเชียร์ไปที่เลอัลมาดริดสวยจัดๆและสวยมากๆเติบและลุยกันต่อคู่ต่อมายังอยู่ที่ลาลิกาสเปนคู่รอบบอลดึกครับเลอัลโซสดัดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลกาเนสคู่นี้ทัศนฟุตบอลเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เลอัลโซสดัดวันนี้จะเปิดบ้านเบียดชนะเลกาเนสเป็นอย่างน้อยครับเราบอกว่าผลงานเลอัลโซสดะณช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากครับยิ่งหนำซ้ำการที่เลอัลโซสดะเล่นในบ้านตัวเอง4เกมหลังสุดชนะรวดครับเล่นดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วบวกกับ head to head ที่เจอกันกับเลกาเนสเป็นทางเลอัลโซสดะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกว่าหนำซ้ำอีกหนึ่งอย่างคือการที่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลกาเนสออกมาเป็นเกมเยือนแล้วด้วยครับเล่นไม่ดีเป็นทุนเดิมภาพรวมโมเมนตัมต่างๆวันนี้ยังเอื้อให้กับเลอัลโซสดะเชียร์เลอัลโซสดะสวยจัดๆและสวยมากๆการันตีความสดชื่นปิดท้ายสวยๆฟุตบอลคู่ที่ 4 ที่น่าลองเชียร์ครับเบนขอโฟกัสไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ที่น่าสนใจครับรอบบอลดึกเลยครับ ตี 2:45 นาทีระหว่างเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกลียงวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงศาสนาฟุตบอลคู่นี้เบนอยากให้เลือกเชียร์อยู่ที่2มุมมองมุมมองแรกวันนี้เชียร์ปารีสไปได้เลยและมุมมองที่2ให้บินบนบินสูงการันตีจบ90นาทีมี3ประตูให้รับชมในมุมมองที่น่าเชียร์เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่หน้าบอลอย่างปารีสวันนี้จะบุกมาเบียดชนะลียงเป็นอย่างน้อยก็ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ผลงานและฟอร์มการเล่นในปัจจุบันครับปารีสผลงานค่อนข้างที่จะดีมากครับ20เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะไปถึง18เกมวันนี้มาเจอกันกับโอลิมปิกลียงครับผลงานลียงในบ้านอาจจะดีก็ตามจริงแต่โดยภาพรวมแล้วคุณภาพแนวรุกปารีสณปัจจุบันค่อนข้างที่จะดีมากๆนัดล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการเปิดบ้านอัดแบรดไปถึง7-0วันนี้มาเจอกันคุณภาพเกมรับคุณภาพเกมรุกบวกกับขวัญกำลังใจแรงจูงใจปารีสยังดูดีกว่าเชียร์ปารีสสวยจัดๆและสวยมากๆนี่คือ4คู่เน้นจัดหนักเทหน้าตักกันไปได้เลยประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ เลอัลมาดริดเลอัลโซซดะปารีสแชแชแมงเพิ่มเติมมากกว่านี้เปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาสำหรับวันนี้ขอให้พี่สมาชิก FC ทุกท่านดูบอลนี้มีความสุขดูบอลให้สนุกทบต้นทบดอกวันนี้เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันโชคดีมีชัยโชคชัยมีบัว